เรียนท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวานิโคธรนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ดิฉันในนามของคณะ คณะผู้ดำเนินโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ เทศบาลเมืองไทรม้าตระหนักดีว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนในชุมชนและเป็นหน้าที่ที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้โดยต้องต้องสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเข้าใจและเห็นความสำคัญมีความรักและความหวงแหนในการดูแลอนุรักษ์ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่อยู่ธรรมชาติให้อยู่ได้ยาวนานและยั่งยืนที่สุด การจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณมนัสวีผู้เสือเป็นวิทยากรบรรยายและคณะวิทยากรจากกลุ่ม กลุ่มจากศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบางประดู่จังหวัดนนทบุรี โดยมีครูบุคลากรทางการศึกษาเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้ากล่าวเปิดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเด็กและเยาวชนในในเขตเทศบาลประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านปฏิยุทธ์เนตรบุตร ท่านเลขาการปลัด ท่านผู้ในการกองทุกกอง ท่านวิทยากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของสถานที่ สวนต้นต่อ นะครับและคุณแม่นะคุณน้า ตระกูลแตงไทยนะครับ และตลอดจนผู้มีส่วน ร่วมงาน โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ นะครับ ท่านผู้ใหญ่ หนึ่งฤทัยผู้ใหญ่หนึ่งฤทัย นะครับสั่งรุ่ง นะครับ แล้ววันนี้เทศบาลได้เลือก จุดนี้ เป็นจุดกระจายความรู้ให้กับเยาวชน ของคนไทรม้า ได้เรียนรู้ได้รับทราบ ถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนนะครับ ต้องตระหนักและเรียนรู้ต้องเข้าใจ แล้วรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะครับแหล่งเรียนรู้ที่นี่ ท่านจะเห็นว่าภาชนะใส่อาหารหลายๆอย่างที่ทำมาจาก ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นใบตองก็ดีใบไม้ใหญ่ๆตลอดจนกาบหมากก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติสำหรับเด็กและเยาวชนของตำบลไทรม้าณบัดนี้ครับ
เร็วดิไงดิ
เลย มาแล้วเจียวไข่อะลูก
เจียวไข่ค่ะ
เจียวไข่ เจียวไข่ตีให้แตกเหมือนเราเจียวไข่
ตีแบบเนี้ย
อ่ะเอาเพื่อนจับกระมังไว้อ่ะให้อีกนิดหน่อยกระมังมันใหญ่เกินไป
ใส่เด้ หัวโล้นไปครึ่งนึง เทไป
อ้าวตีให้เข้ากัน
หัวโล้นแล้วใส่ไปสามช้อนแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวพี่ไปเตรียมกระทะให้
โอ้ยไข่แล้วอ่ะไข่ออกไข่ออกครับ ไข่ออก พอแล้วมั้งสีเปลี่ยนแล้วอ่ะ
อ่าน้ำปลา
ใส่ ให้มันเค็มเค็ม
อาจารย์น้ำไม่ลูกอ่ะ น้ำปลา อี อ้าวหนึ่ง สาม
เทเลย
อีกช้อนหนึ่ง
ห้า
อ่า ตีให้เข้ากัน
เค็ม
ยังไม่ต้องปิดลูกเดี๋ยวใส่หัวเชื้อ
โอเคไหม ตีกัน
คนละช้อนลูก
ไอติมกับอุ้ม ผมพอเลย
เอาเติมไปอีกคนละช้อน
สุดเลยกินสุดสุด
กินจะเป็นลม
ไม่ปิดกระดุมอย่างนี้ นู่นเพื่อน
ไอ้หนูเติมไปอีกลูก ไอ้นี่ยังไม่ใส่ สองช้อนก็ได้มันเหลือเยอะ
เหม็นมากอ่ะ
ขวดมันเล็กไป
กินกินกับ ยังไม่ได้พี่เขาหนีดิ
ไม่ไหวแล้วว่า
พี่เขาหนีอ่ะ ต้องเขย่าด้วยเหรอ ปิดฝาเลยไหมคะ
เขย่าปิดฝาแล้วเขย่า
ตายเลยนะ บอกเลย
ได้
ตากแดดนะตากแดดไว้นะลูกนะ ตากแดดไว้แล้วมันก็จะแดงมันก็จะแดงเป็นเป็นหัวเลย ต้องตากแดดแล้วมันเขย่าทุกวันเช้ามาก็
ไข่เหลือไข่เหลือกลับไปทอดกินที่บ้าน
มันโยกหนูถ่ายรูปเดี๋ยวกิจกรรมกลุ่มหนูจะได้ทำไหม เดี๋ยวเขาต้องสลับกลุ่มกันมา พอไหมคะ
เนิบเนิบ
หนูระวังมดนะลูก
จับดิจับ
เหนื่อยว่ะ
เออเออ เออ
เอ้ยระวังมดกัดนะมดกัดนะ
อันนี้มันเริ่มตึงตึงมือ
มดกัดนะ ทาไปนี้
กดไปกดไปกดไปอีกกดไปอีก
เฮ้ยเก่งเลย แรงเลย
กดไปอีก
นี่แหละหนูว่า
เอาละ
ถ้ามันเป็นใบ
เอาละยี่สิบ
เออโอเค
แค่นี้มันจะกำลังดีเนาะแล้วก็ตัดอันเนี้ยกำลัง
ตัวแล้ว
อืม
ดีเลย
รอรอให้มันห้าสิบ
อะไรใครแล้วบอกค่ะบาสรถมาแล้วอะไรไม่รู้อะ
ขณะนี้มันกำลังไหม้กำลังตัดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยในนี้มันกำลังทำปฏิกิริยาอยู่
อืมก่อน
เดี๋ยวให้ทำเองเลยเดี๋ยวใครให้ทำแต่แรกเลยใครอยากทำ
อืมใครอยากได้ทำเลย
ได้เลยต่อคิวเลยตังยังติ๊กยังอ่า
อืม อ่า
ทำหมุนหมุนนะ
อ่ะอันนี้อะไร
มานี่
ไม่
มันไกลมา
ไม่เละไม่ไม่แน่นอ๋ออย่างนี้
ไม่แน่นเลยหลุดแล้วเห็นไหม อ๋อไม่พอ ตอน ตอนต้องอีกรอบนึงแม่
เฮ้ย บรรเลงเลย
ใครที่สแกนไม่ได้นะครับ เข้า Facebook เลยพิมพ์คำว่าสวนลุงต่อเลย ขึ้นแน่นอน นะครับไปกด